รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า ISUZU Dragon นะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU Dragon ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้หน้าหวีแล้วเบรกมือกลางแล้วนะครับ สีสันโดยรวมนะครับไม่ค่อยสวยนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าแค่พอได้นะครับ ไม่ค่อยสวยนักนะครับ มีล้อแม็กดีแม็กมาให้นะครับลอนกระบะค่อนข้างดีนะครับ รถคันนี้ไม่มีทุกหนักนะครับ ก็ทุกปกตินะครับ ห้องเครื่องก็ถือว่าสวยนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ คอมแอร์ใหม่นะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าถือว่าสวยไม่แตกไม่บวมนะครับ มีที่เห็นเปลี่ยนใหม่ก็เป็นผ้าหุ้มเบาะนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ พวงมาลัยก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นพวงมาลัยซิ่ง นะครับ ก็พิจารณากันเอานะครับ สติกเกอร์บอกลมยางยังอยู่ครบนะครับ ฝาท้ายนะครับ หลังซ้ายขวาเดิมนะครับ เม็ดอาร์คคมชัดนะครับ แสดงว่าไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับ เครื่องดีแค่ซีดีนะครับ แอร์เย็นเพียงเพาะนะครับ รถคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท เหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิป ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกับเบื้องต้นก่อนได้ ก่อนจะตัดสินใจเดินทาง รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ และส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันเอาไว้ ทางเราก็ยังมีรถนำเสนออยู่เรื่อยๆ สำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า